สำหรับวันนี้นะคะ จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Extraordinary You หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่า ฉันไม่ใช่ตัวประกอบ เป็นซีรีส์เกาหลีแนวแฟนตาซีที่รีเมคจากเว็บตูนชื่อดังเรื่อง July Fault by Chance โดยเล่าเรื่องราวของอึนดันโอ ซึ่งรับบทโดยคิมเฮยุน นักเรียนสาวชั้นมัธยมในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย และเธอยังมีความมโนในชีวิตขั้นสุด แต่เธอป่วยเป็นโรคหัวใจ นอกจากนี้เธอยังแอบรักคู่หมั้นของเธออย่างแบ็คคยอง ซึ่งรับบทโดยอีแจอุก ที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน ทันใดนั้นเอง ความทรงจำของเธอก็เริ่มขาดหาย และสามารถมองเห็นอนาคตที่เกิดขึ้นได้ ต่อมาเธอได้ค้นพบว่าตัวเองและทุกคนในโรงเรียน เป็นตัวละครในการ์ตูนเรื่อง Secret เธอคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกของเรื่องนี้ แต่แท้ที่จริงแล้ว เธอเป็นเพียงตัวประกอบของเรื่องที่ต้องตายตอนจบเท่านั้นเอง โดยมียอจูดา ซึ่งรับบทโดยอีนาอึน ไอดอลสาวจากวงเอพิลเป็นนางเอกของการ์ตูนเรื่องนี้ โอนัมจู รับบทโดยคิมยองแด เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ที่อยู่ในแก๊ง ทรี เอ โดยแก๊ง ทรี เอ เนี่ยจะประกอบไปด้วยโอนัมจู แบ็คคยอง และอีโดฮวา ซึ่งรับบทโดยจองกอนอู ซึ่งเป็นพระรองของการ์ตูนเรื่องนี้ ดันโอจึงตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอให้ได้ แต่ในระหว่างที่เธอพยายามจะเปลี่ยนเรื่องราวนั้น เธอได้พบกับฮารุ ซึ่งรับบทโดยโรอุน ไอดอลชายจากวง เอส เอฟ ไนน์ นักเรียนห้องเดียวกันกับเธอที่อยู่โต๊ะหมายเลข สิบสาม บุคคลปริศนาที่ไม่มีเพื่อนคนไหนในห้องรู้จัก แต่ว่าต่อให้เธอพยายามจะเล่นนอกบทขนาดไหน เธอก็ต้องกลับไปเล่นตามบทของฉากนั้น ตามที่นักเขียนได้วางบทไว้เสมอ ต่อมาอีโดฮารู้ความจริงว่าตัวเองเป็นพระรองของการ์ตูนเรื่องนี้ จึงร่วมมือกับดันโอและฮารุในการเปลี่ยนบทของตัวเองในการ์ตูนเรื่องนี้ และแบ็คคยองเริ่มสนใจดันโอหลังจากที่ดันโอตีตัวออกห่าง ทำให้เรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้เปลี่ยนไป มาลุ้นกันนะคะ ว่าทั้งสามคนจะสามารถเปลี่ยนบทสรุปของการ์ตูนเรื่องนี้ได้หรือไม่ใน Extraordinary You ฉันไม่ใช่ตัวประกอบ หลังจากที่ฟังสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Extraordinary You ฉันไม่ใช่ตัวประกอบแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรีบไปหาดูกัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูเรื่อง Extraordinary You จบกันนะคะ ว่ารู้สึกกันอย่างไรบ้าง งั้นมาถามคนแรกเลยนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงหลังจากที่ดูเรื่องนี้จบลงนะคะ
เรารู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกสำหรับเรา เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซี เราเคยดูเรื่อง W มาแล้ว เป็นแนวการ์ตูนแฟนตาซีเหมือนกัน เรื่องเนี้ยมันมีแบบ mood and tone ที่หลากหลาย มันเล่าเรื่องทั้งพระเอกนางเอก มันเล่าเรื่องแบบความแบบว่าแบบนางเอกตามหาพระเอกว่าพระเอกเป็นใคร สำหรับเราเราถือว่าเรื่องนี้สนุกมาก
ค่ะขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคนที่สองกันดีกว่าค่ะว่าความรู้สึกหลังจากดูเรื่อง Extraordinary You จบเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะ ความรู้สึกหลังดูจบนะคะ ส่วนตัวคิดว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างสนุก ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ เนื้อหาค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ตัวละครค่อนข้างเยอะก็มีฉากเลิฟซีน ฉากโรแมนติกก็เยอะอยู่สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็แนะนำ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้อินกับเลิฟซีนอะไรขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าก็มีขัดๆอยู่บ้าง แต่ว่าโดยรวมค่อนข้างดีค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคนที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคนสุดท้ายแล้วค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากดูเรื่อง Extraordinary You จบลงนะคะ ค่ะสำหรับเรานะคะเราคิดว่าเรื่อง Extraordinary You เนี่ยเป็นเรื่องที่มีพล็อตเรื่องน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในแต่ละตอนเนี่ยผูกปมได้น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็ทุกตัวละครที่อยู่ในเรื่อง Extraordinary You เนี่ยมีปมส่วนตัวแบบน่าสนใจสุดๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเป็นหนัง comedy ที่น่าสนใจเรื่องนึงเลยค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะสำหรับที่ใครชอบหนัง comedy แบบนี้ก็มาดูได้ค่ะ งั้นเรามาถามข้อที่สองเลยนะคะว่าสำหรับตัวละครในเรื่องของ Extraordinary You เนี่ยชอบตัวละครไหนมากที่สุดนะคะ งั้นขอถามคนแรกเลยค่ะ
ตัวละครในเรื่องเราชอบโดฮวาที่เป็นหนุ่มนักดนตรี เพราะว่าโดฮวาคือเป็นพระรองใช่ไหมในเรื่อง แล้วก็มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่จูดาทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านแซนด์วิช แล้วก็โดฮวาก็แบบตามไปดูนางเอกที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นดีเราก็เลยชอบตัวละครตัวนี้
ค่ะขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคนแรกนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาถามคนที่สองดีกว่าค่ะว่าชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดในเรื่อง Extraordinary You เรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ตัวละครที่ชอบนะคะก็คือฮารุในเรื่องรับบทเป็นพระเอกค่ะ ในเรื่องก็จะค่อนข้างเงียบๆพูดน้อย แต่ก็มีความน่ารัก มีความอบอุ่น ก็คิดว่าน่าจะทำให้ใครหลายๆคนตกหลุมรักตัวละครนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคนที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคนสุดท้ายดีกว่าค่ะว่าในละครเรื่อง Extraordinary You เนี่ยชอบตัวละครไหนมากที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับเรานะคะ เราชอบตัวละครของแบ็คฮยองในเรื่อง Extraordinary You มากเลยค่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้แล้วก็น่ารักในตัวค่ะ ความน่าหมั่นไส้เขาคือตอนที่อึนดันโอสนใจเขาอะค่ะ เขาก็แบบไล่อึนดันโอทำเป็นวางฟอร์มทำเป็นเกลียดอึนดันโอ แต่ความน่ารักของเขาก็มีตรงที่ว่าตอนที่อึนดันโอเนี่ยออกห่างเขาไปสนใจฮารุหรือสนใจตัวละครอื่นนะคะ เขาก็พยายามเรียกร้องความสนใจ พยายามดูแลอึนดันโอให้อึนดันโอหันมาค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆเลยค่ะตัวหนึ่ง แล้วก็สำหรับใครที่ชอบตัวละครไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะคะ อยากจะถามว่าเต็ม สิบ คะแนนเนี่ยสำหรับเรื่อง Extraordinary You เนี่ยจะให้กันกี่คะแนนคะ ขอเริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะ ภาพรวมเรามองว่าสนุกมาก เพราะว่านักแสดงก็หน้าตาน่ารักใช่ไหมเป็นนักแสดงวัยรุ่นด้วยเหมาะกับพวกเรา เพราะฉะนั้นเราให้แปดเต็มสิบค่ะ ถ้าใครที่อยากดูก็อย่าลืมไปติดตามดูกันได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคนที่สองดีกว่าค่ะว่าสำหรับเรื่อง Extraordinary You เนี่ยเต็ม สิบ คะแนนให้กันกี่คะแนนคะ
ค่ะ เต็มสิบนะคะ ให้แปดค่ะ ก็คือส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบสไตล์โรแมนติกค่ะ แล้วก็ character ของนางเอกค่อนข้างที่จะพูดเยอะไปนิด แต่ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมดีค่ะ ใครที่ชอบก็แนะนำนะคะ ให้ตามไปดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคนที่สองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถามคนสุดท้ายดีกว่าค่ะว่าเต็ม สิบ คะแนนสำหรับเรื่อง Extraordinary You เนี่ยให้กันเท่าไหร่คะ สำหรับตัวเรานะคะ เราให้ เก้า เต็ม สิบ ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเนื้อเรื่องแนว comedy มากๆเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกแล้วก็น่ารักด้วยค่ะ แต่หักไปหนึ่งคะแนนตรงที่ตอนดำเนินต้นเรื่องอะค่ะ มันยืดเยื้อไปหน่อยก็เลยแบบไม่ค่อยชอบให้มันยืดไปเท่าไหร่ค่ะ อยากให้มันกระชับหน่อยๆค่ะ ค่ะสำหรับที่พวกเราทั้งสามคนพูดไปทั้งหมดนะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเท่านั้นค่ะ และว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องเรื่องราวที่ต่อจาก Extraordinary You เนี่ยที่พวกเราสปอยไปให้ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยังไงสามารถไปหาดูซับไทยได้ที่ Netflix และก็ Viu นะคะ แล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาก่อนและสวัสดีค่ะ